5 เรื่องต้องรู้ก่อนซื้อ Notebook รุ่นใหม่ชิปประมวลผล Intel Core Ultra สำหรับการมาของ CPU นะครับ Intel Core Ultra ซึ่งถือว่าเป็น Intel Series 1 อยู่ใน Notebook รุ่นล่าสุด มันจะอยู่ใน Notebook รุ่นใหม่ก็ถือว่ามีความสดใหม่หลายอย่างทีเดียว แต่มันเองเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้มาแทนที่ Core i ซะทั้งหมดนะครับ Intel Core i รหัส HX ที่เป็น Gen 4 ยังมีอยู่ด้วยกัน แต่ว่าในส่วนของตัว Intel Core Ultra นั้นจะมาเน้นทำตลาดนะครับในส่วนของรหัสที่เป็น U หรือว่า P แบบดั้งเดิม รวมไปถึงในส่วนของตัว H Series ด้วย โดยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างแท้จริงจากทาง CPU Intel เขานะครับ เปลี่ยนเรื่องของตัวสถาปัตยกรรมนะครับ ตัวเทคโนโลยี ความแรงความลื่น อัตราการใช้พลังงาน แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย 5 เรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกัน อย่างแรกเลยนะครับ Intel Core Ultra เนี่ยถือว่าเป็น CPU ยุคใหม่นะครับ ใช้เรื่องของเทคโนโลยีการผลิตที่เล็กลงจากเดิมนะครับ 10 นาโนเมตรที่เป็น Raptor Lake หรือแม้แต่ Raptor Lake Refresh ที่เป็น Intel Core i Gen 4 ตัวนี้ก็จะเป็น 7 นาโนเมตรแล้วนะครับ ก็เรียกว่าสามารถใส่ทรานซิสเตอร์ได้เยอะกว่าเดิมนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ แล้วก็มีผลต่อประสบการณ์ใช้งานโดยรวมโดยตรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวความแรง ความร้อนที่น้อยลงนะครับ กินไฟต่ำลง รวมถึงอัตราการประหยัดพลังงานที่เรียกว่าใช้แบตได้นานยิ่งขึ้น ข้อที่2นะครับ ได้เรื่องของความสดใหม่นะครับ ในแง่ของ core ประมวลผลนะครับ เป็นแบบ hybrid core แต่ว่าเหนือชั้นกว่านะครับ มีเรื่องของตัวเทคโนโลยีแพ็กเกจชิปแบบใหม่นะครับ Foveros 3D Packaging จะแบ่งนะครับ CPU เป็นแบบ 3 core 3 กลุ่มด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ P core ที่เราคุ้นเคยกัน เรื่องของการทำงานประมวลผลหนักๆนะครับ ต่อมาเป็น E core ก็มีเช่นเดิม ในเรื่องของการประมวลผลทั่วไป หรือว่าการประมวลผลเบาๆและมีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เป็น LP E core Lower Power E core ด้วยกันนะครับ ก็เรียกว่าจะเป็นการทำงาน background เบื้องหลัง เน้นประหยัดพลังงานยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งทั้ง 3 core นี้นะครับ ก็จะทำงานสอดประสานกันนะครับ ผ่านทางตัว Intel Thread Director ทำให้บทจะแรงก็แรงแบบฉลาด บทจะประหยัดพลังงานก็จะ smart ยิ่งขึ้น เรียกว่าถ้าใครนะครับ เน้นการทำงานแบบ multitasking นะครับ เปิดหลาย ๆ แอป หลาย ๆ โปรแกรมด้วยกันนะครับ หรือว่าทำงานที่มันซับซ้อน บอกเลยว่า Intel Core Ultra ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน อย่างที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการที่มี NPU NPU คืออะไรนะครับ Neural Processing Unit นะครับ เป็นส่วนเสริมเป็นตัวเร่งนะครับของการทำงาน AI นะครับ ก็เรียกว่าในยุคนี้หลายๆ คนก็ใช้งานร่วมกับตัว AI อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Windows Copilot ที่เรียกว่า Notebook Windows ทุกเครื่องต้องใช้ตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับ หรือแม้แต่โปรแกรมอื่นๆนะครับ พวกตระกูล Adobe ที่มีการใช้ AI เนี่ยในการช่วยประมวลผลให้ตัวเครื่องเนี่ยทำงานเร็วขึ้น ฉลาดขึ้น ซึ่งก็เรียกว่าถ้าใครเนี่ยเน้นเรื่องของโปรแกรม หรือว่าไลฟ์สไตล์บางอย่างที่ใช้งาน AI นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดต่างแล้วก็จุดเด่นเลย เมื่อเทียบกับ CPU Gen ก่อนๆหน้านั้น เพราะว่าตัว Intel Core Ultra มี NPU ตัวนี้อย่างที่ Notebook Gen อื่นๆนะครับ Gen 13 ไม่มี Gen 14 ที่เป็น Raptor Lake Core i HX ไม่มีนะครับ มีเฉพาะตัว Intel Core Ultra ตัวใหม่นี้เท่านั้น อย่างที่ 4 นะครับ กับการมาของ iGPU หรือว่าการ์ดจอ on chip ตัวใหม่อย่าง Intel Arc Graphics นะครับ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยสำหรับคนที่เน้นใช้งานเรื่องตัวกราฟิกนะครับ3มิติ หรือว่าในการทำงานสาย Creator นะครับ เพราะว่าตัวนี้ Intel Arc เนี่ยมาพร้อมกับตัวสถาปัตยกรรมนะครับ เป็น Xe LPG นะครับ ซึ่งดีกว่า Xe LP แบบเดิมๆ หรือว่าชื่อคุ้นหูกันก็คือ Intel Iris Xe Graphics นะครับ ความแรงเนี่ยจะแรงกว่าเดิมประมาณ 2 เท่าขึ้นไป แล้วแต่การใช้งาน เดี๋ยวถ้าใครเอาไปเล่นเกม เกมก็ลื่นขึ้น เอาไปทำงานประมวลผลที่เกี่ยวข้องกับสามมิติ หรือว่ามีคำสั่งพิเศษบางอย่าง ก็จะแรงยิ่งขึ้นอีกด้วย โดยมี XeSS นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 8 core ด้วยกัน ทำให้ในการเพิ่ม frame rate upscale ต่างๆ ดีขึ้น รองรับ Ray Tracing นะครับ ให้ภาพที่สวยงามสมจริงขึ้น เรียกได้ว่านะครับ มีความแรงเนี่ยเทียบเท่ากับตัวการ์ดจอแยกที่เป็น Intel Arc A380 เลยทีเดียว แน่นอนว่าทำให้โน้ตบุ๊กเครื่องนั้นๆนะครับ ที่อาจจะเป็นโน้ตบุ๊ก Thin and Light แล้วก็บางเบาอย่างตัว MSI Prestige 13 Evo AI ตัวนี้เล่นเกมได้ดีขึ้นทำงาน 3D ได้ดีขึ้น อย่างที่ 5 นะครับ Intel Core Ultra จะมาพร้อมกับตัว Intel Evo Edition ซึ่งถือว่าเป็นแพลตฟอร์มแบบใหม่นะครับ มีความสดใหม่เลยเรื่องของมาตรฐานว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นนะครับ รองรับเป็น Intel Evo Edition มีทั้งตัว badge แบบใหม่ที่มีความเรียบง่าย แล้วก็สวยงามกว่าเดิม รวมไปถึงนะครับ เรื่องของประสบการณ์ใช้งานโดยรวม มั่นใจได้เลยว่า Intel Core Ultra ที่มาพร้อมกับตัว Intel Evo Edition แบบใหม่ตัวนี้นะครับ ดีแน่นอนเรื่องของการทำงานประมวลผลนะครับ การทำงานเรื่องกราฟิกนะครับ แบตเตอรี่ที่ยาวนาน จอที่สวย การควบคุมความร้อนที่ดี การเชื่อมต่อที่ครบครัน Thunderbolt 4 หรือแม้แต่ Wi-Fi 7 แบบใหม่ นอกจากนี้นะครับ งานที่เป็น AI เนี่ยก็ต้องดีขึ้นนะครับ จากการที่มี NPU นะครับ การทำงานร่วมกับตัว Intel AI Boost นะครับ กับโปรแกรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวโปรแกรมวิดีโอเอง หรือว่าโปรแกรมอื่นๆ ที่สำคัญนะครับ เราจะได้ตัว Intel Unison ซึ่งเป็นตัวฟีเจอร์นะครับ ในการใช้งานนะครับ กับตัว Notebook Windows ของเรานะครับ ร่วมกับตัวอุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่น iPhone นะครับ Android iPad หรือว่าแท็บเล็ตต่างๆ อย่างเช่นตัวการต่อหน้าจอแยก Extend แบบไร้สายนะครับ เราสามารถแชร์หน้าจอ ร่วมกับ iPad ก็สามารถทำได้แล้ว กับ Intel Evo ตัวใหม่ตัวนี้ ก็เรียกว่าถ้าใครซื้อนะครับ Intel Core Ultra นะครับกับโน้ตบุ๊กบางรุ่นที่ได้เป็น Intel Evo Edition ก็จะได้เรื่องของประสบการณ์ใช้งานที่ยอดเยี่ยมกว่าโน้ตบุ๊กรุ่นก่อนอย่างแน่นอน โดยตอนนี้นะครับ Intel Core Ultra เนี่ยก็แบ่งออกด้วยกันหลาย ๆ รุ่นด้วยกันนะครับเรียกได้ว่านะครับดูตามค่า TDP ก็ได้นะครับ จะมีสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัว Core Ultra 185H นะครับทำงานแบบ 16 Core 22 Thread ด้วยกัน แล้วก็มีตัว Xe Core อยู่ที่ 8 Core รุ่นรองลงมานะครับ ก็จะเป็นอย่างเช่นตัว Core Ultra 7 155H นะครับทำงานแบบ 16 Core 22 Thread เหมือนกันนะครับ Xe 8 Core เหมือนกัน แล้วก็จะมีค่า TDP อยู่ที่ 28 วัตต์ รวมไปถึงนะครับ ก็จะมีรุ่นที่เป็นรหัส U ด้วย อย่างตัว Core Ultra 7 155U นะครับทำงานแบบ 12 Core 14 Thread นะครับ แล้วก็มี Xe Core อยู่ที่ 4 Core กับค่า TDP นะครับ 15 วัตต์ หรือรุ่นที่เป็นพลังงานมากกว่านั้นนะครับ ก็จะมีเป็นตัว Core Ultra 7 1640U นะครับทำงานแบบ 12 Core 14 Thread นะครับ กราฟิกเนี่ยไม่ใช่ Arc นะครับ จะเป็น Intel Graphics แบบ 4 Core แล้วก็ค่า TDP อยู่ที่ 9 วัตต์ด้วยกัน ก็เรียกว่าในแต่ละรุ่นของตัว Intel Core Ultra ก็จะมีสเปคความต่างที่ไม่เหมือนกันอยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถดูได้ตามภาพนี้กันได้เลย ปิดท้ายนะครับกับการมาของ Intel Core Ultra นะครับ ก็ถือว่าเป็น CPU ยุคใหม่จริงๆสำหรับคนที่จะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กในปี 2024 นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ เลย เพราะว่าแรงขึ้น มี AI มีการ์ดจอ on chip ที่แรงขึ้นนะครับ แบตเตอรี่ที่ยาวนาน แล้วก็มาตรฐานใหม่ ๆ อื่น ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัว RAM นะครับ รองรับเป็น DDR5 bus 5,600 MHz สำหรับตัว SO-DIMM RAM แล้วก็ถ้าเป็น RAM แบบ on chip นะครับ LP DDR5X ก็จะรองรับสูงสุดถึง 7,467 MHz ด้วยกัน ซึ่งโน้ตบุ๊กในกลุ่มของ Intel Core Ultra เนี่ย ก็จะมีทั้งตัวโน้ตบุ๊กแบบ Thin and Light Premium อย่างตัว MSI Prestige 13 AI Evo ตัวนี้เป็นต้นนะครับ หรือตัว Gaming ก็จะมีเป็นตัว Core Ultra ที่เป็นรหัส H เหมือนกันนะครับ หรือถ้าเป็นตัวราคาถูกคุ้มค่าหน่อย รหัส U ก็มีตัวเลือกเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยรุ่นอะไรบ้างนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องลองดูกันต่อว่าแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์เนี่ยนะครับเขาจะนำเสนอเป็นตัว Core Ultra เบอร์ไหน รหัสอะไร สเปคอะไร แล้วก็ช่วงราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็น Intel Core i 74 รหัสที่เป็น HX เนี่ย ก็จะอยู่ในกลุ่มของ Notebook Gaming แบบตัว High End เน้น Performance อันนี้ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็อนาคตอาจจะมีตัว Core Ultra ที่เป็น HX ตามมาอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ยังก่อน โอเค ก่อนจากกันไปนะครับ เพื่อนๆ มีความเห็นอย่างไรกับ Intel Core Ultra ก็บอกกันได้ หรือถ้าใครจะซื้อโน้ตบุ๊กที่เป็น CPU Intel Core Ultra นะครับ ก็สามารถมาพูดคุยแล้วก็สอบถามกันได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กันเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ